All New Suzuki Fronx The Icon Drive นิยามใหม่ของการขับขี่ในแบบที่เป็นคุณ โดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัวมั่นใจทุกเส้นทางกับเทคโนโลยีความปลอดภัย Suzuki Safety Support สุดครบครันกับ All New Suzuki Fronx ที่คุ้มค่า คุ้มราคา พร้อมให้คุณสัมผัสได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ suzuki.co.th เติมความแข็งแกร่งให้กับทีมของคุณ โดยนักเตะทีมชาติไทยโจนาธานเข็มดีและเอเลียสดอเลาะคลาสไทยเบส 2025 ที่เกมฟุตบอลอันดับ 1 FC ออนไลน์เท่านั้นเล่นบนคอมสนุกกว่า คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลยเซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมหรูบรรยากาศดีวิวสวย อาหารอร่อยราคาเป็นกันเอง สนามกอล์ฟตีสนุกท้าทายไปลองพักผ่อนกันได้ครับ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ 036 341 200 สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับในวิดีโอวันพุธนี้ครับเป็นช่วงพักเบรกทีมชาติ ที่หลายคนก็รอดูฟอร์มของนักเตะ ที่จะไปเล่นทีมชาตินะครับหลายคนก็หวังว่าจะไม่บาดเจ็บกลับมาครับวันนี้มีสรุปรายชื่อที่เป็นติดทีมชาติมาฝากกันด้วย แล้วก็เรื่องของทีมชาติที่พวกเขาจะต้องเจอกับทีมอื่นๆนะครับว่าจะลงเล่นเจอกับทีมอะไรบ้างครับรวมถึงเรื่องราวภายในทีมครับนักเตะที่ยืมตัวไปหลายคนเนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับก็มีความเคลื่อนไหวออกมาแล้วว่าสถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรครับเช่นเดียวกับควันหลงหลังเกมเล็กน้อยจากที่เจอซันเดอร์แลนด์นะครับมีบทสรุปออกมาจากแอตเลติกพูดถึงประเด็นต่างๆเพิ่มเติมต่อเนื่องมาจากคลิปเมื่อวันจันทร์นะครับแล้วก็เรื่องของข่าวดีครับที่หลายคนลุ้นอยู่รอดูว่าสโมสรเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนหลังจากนี้นะครับเพราะว่ามีข่าวดีออกมาต่อเนื่องครับเช่นเดียวกับข่าวที่น่าเป็นห่วงครับเกี่ยวกับบรรยากาศภายในทีมนะครับที่ยังต้องได้รับการแก้ไขอยู่ซึ่งบอร์ดบริหารน่าจัดการเรื่องนี้ในช่วงหลังจากนี้นะครับท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านไหนสะดวกสนับสนุนการสามารถเลือกซื้อสินค้าที่ตะกร้าด้านล่างได้รวมถึงสมัคร member ให้กำลังใจพวกเรานะครับขอบคุณมากครับ ช่วงพักเบรกทีมชาติครับมาอัปเดตรายชื่อผู้เล่นที่ต้องเดินทางไปรับใช้ชาติบ้านเกิดนะครับก็มีรายชื่อสรุปมาทั้งหมด 18 คนครับบางคนเนี่ยอยู่ในสัญญายืมตัวแล้วก็บางคน อยู่ในทีมชุดปัจจุบันครับ เว็บไซต์สโมสรในอัปเดตออกมาล่าสุดนะครับนักเตะแมนยูไนเต็ดที่ถูกเรียกไปติดทีมชาติอองเรโอนาน่าครับยืมตัวที่ท็อปซอนสปอร์เนี่ยไปติดทีมชาติกับไบรอันเอเบโมในทีมชาติแคเมรูนครับจะเจอกับมอริเชียสและก็แองโกลาในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับซึ่งอยู่ในกลุ่ม D ตอนนี้เนี่ยตามหลังแคปเวิร์ดอยู่ในกลุ่ม D เนี่ย4แต้มอามาเดโรติดทีมชาติไอวอรี่โคสต์ครับมีเกมเจอกับเซเซลแล้วก็เคนยานะครับมาดูฝั่งทวีปยุโรปกันบ้างครับเจมส์กาลอนยังอยู่ในทีมเยาวชนของยูไนเต็ดนะครับติดทีมชาติชุดใหญ่ยิบรอลตาร์ มีเกมเจอกับแคลิโดเนียครับแล้วก็เกมเจอกับโครเอเชีย เดนมาร์กและมูสไฮลุนยืมตัวไปที่นาโปลีนะครับติดทีมชาติกับแพทริกดอกู เดนมาร์กมีเกมเจอกับเบลารุสแล้วก็เจอกับกรีซนะครับส่วนโปรตุเกสของบรูโน่ ฟาร์นันเดสเนี่ยมีดาโลติดไปด้วยนะครับเจอกับไอร์แลนด์และก็ฮังการีทั้งสองนัดเล่นในบ้านทั้งคู่ครับส่วนเบลเยียมเซนเดอร์แมนถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่แล้วนะครับหลังจากที่ประเดิม กับแมนยูไนเต็ดได้ดีในเกมเจอซันเดอร์แลนด์นะครับมีเกมเจอกับมาซิโดเนียและก็เวลส์ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สโลวีเนียครับ เรียกเบนจามินเชสโกไปติดมีเกมเจอกับโคโซโวแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ เอาไทยไปดีติดทีมชาติตุรกีครับมีเกมเจอบัลแกเรียและก็จอร์เจียนะครับส่วนฝั่งอังกฤษเนี่ยมีนักเตะที่ยืมตัวไปทำผลงานที่ดีแตกต่างจากตอนอยู่ยูไนเต็ดเลยนั่นคือมาคัสแรชฟอร์ดครับติดทีมชาติอังกฤษเจอกับเวลส์นะครับในเกมอุ่นเครื่องแล้วก็มีเกมเจอลัตเวียในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแล้วก็ฝรั่งเศส U21 ครับเลนี่โยโรถูกเรียกติดไปอยู่ในชุด เยาวชนของฝรั่งเศสครับ แอฟริกาเหนือครับมีเกมโมร็อกโกเจอกับ เดียคองโกแล้วก็บาเรนนะครับซึ่งนุแซมมาซูอยู่ในทีมด้วยแต่น่าจะยังไม่ลงครับแค่ติดทีมไปแล้วเดี๋ยวน่าจะกลับมาสู่สโมสรเพราะว่ายังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ ส่วนบราซิลและปารากวัยนะครับบราซิลเรียกคาเซมิโร่และก็มาตุคุนยาไปติดมีเกมเจอกับเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นครับเป็น2ทีมจากเอเชียเดโกเลออนก็ถูกเรียกติดทีมชาติปารากวัยครั้งแรกนะครับเช่นเดียวกับมาโนอูกาเต้ก็ถูกอุรุกวัยเรียกไปติดกับไปเหมือนเดิมครับเจอกับโดมินิกันและก็อุซเบกิสถานที่ประเทศมาเลเซียครับทั้งบราซิลแล้วก็ อุรุกวัยเนี่ยลงเล่นที่เอเชียนะครับก็เป็นเกม ที่อยู่ไกลจากภูมิภาคของพวกเขาครับแล้วเดี๋ยวการเดินทางอาจจะส่งผลได้เหมือนกันกับการเดินทางกลับไปที่อังกฤษนะครับก็คงจะต้องให้พักฟื้นกันวัน2วันก่อนที่จะลงเล่น ก็รายชื่อทั้งหมด 18 คนครับที่ติดทีมชาติหนนี้นะครับมาดูเรื่องราวอื่นๆกันบ้างครับหลังจากเกมที่ชนะซันเดอร์แลนด์เนี่ยอโมริมก็พูดแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะครับเขาก็บอกว่ามันยังไม่ได้หมายความว่าทีมจะกลับมาดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งเขาเนี่ยยังไม่ค่อยพอใจฟอร์ม เกมนอกบ้านเท่าไหร่ครับซึ่งต่างจากเกมในบ้านที่ชนะมา3เกมติดกันที่โอลด์ทราฟฟอร์ดซึ่งนักเตะเนี่ยก็ต้องแสดง ความมุ่งมั่นตั้งใจออกมาเวลาเล่นเกมนอกบ้านด้วยโดยเฉพาะถ้าเกิดโดนนำก่อนซึ่งกระแสความกดดันก็ผ่อนคลายลงไปพอสมควรแล้วจากนักเตะหลายคนนะครับทั้งเมสันเมาท์และก็มาตุคุนย่านี่ยังให้การสนับสนุน โค้ชของพวกเขานี่ครับให้สัมภาษณ์อย่างเต็มเปี่ยมว่านักเตะทุกคนยังพร้อมสู้เพื่ออโมริม โดยในบทความของแอตเลติกก็บอกถึงแนวทางการเล่นของแมนยูไนเต็ดที่เจอซันเดอร์แลนด์บอกว่า2ประตูที่เกิดขึ้นจากเมาส์แล้วก็เชโก้เนี่ย เป็นจังหวะที่เรียบง่ายครับไม่ได้มีอะไรหวือหวาแต่อย่างใดเป็นลูกบอลครอสแล้วก็ลูกทุ่มไกล ซึ่งครึ่งหลังในทีมเน้นความแน่นอนมากขึ้น ไม่ได้เพิ่มความสวยงามเข้าไปจึงทำให้มีประตูที่ 3 ที่ 4 นะครับ โอโมริมก็ชื่นชมว่าอาจจะยังไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดของนักเตะชุดนี้ครับแต่ก็ทีมมีสมาธิและก็ต่อสู้เพื่อชัยชนะโดยเฉพาะการเก็บบอล2มาครองได้หลายครั้ง ส่วนในเรื่องของรายละเอียดผู้เล่นแต่ละคนนะครับก็มีการเจาะการเล่นของเซนเนอร์ลาเมนมาว่าเขาลงเล่นนัดแรกกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็ได้รับคำสั่งให้เปิดบอลยาวเลยครับแทนที่จะเซตบอลสั้นเพื่อจะลดความเสี่ยงที่จะเสียบอลตรงกลางนะครับเขาเตะบอลยาวถึง 33 ครั้งมากที่สุดในฤดูกาลนี้ที่ยูไนเต็ดลงเล่นมานะครับ เล่นแบบนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับแบบที่อมริมเคยสัญญาไว้ว่าต้องการให้ทีมนั้นชัวร์มากขึ้นและมันก็เล่นอย่างมั่นใจรับบอลกลางอากาศได้ดีได้รับเสียงปรบมือจากแฟนๆและก็ได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากแต่อมริมก็บอกว่ายังต้องปรับตัวต่อครับแรงกดดันที่แมนยูไนเต็ดนั้นสูงมากๆนี่คือนัดแรกของเขาเท่านั้นเขาต้องทำงานต่อไปเพราะทุกอย่างมันยากเสมอครับกับสโมสรแห่งนี้การปรับเปลี่ยนรูปแบบของอมริมนะครับก็คือเน้นความปลอดภัยแล้วก็เน้นความชัวร์มากขึ้นแต่เขาก็ยังยืนยันว่ามันยังห่างไกลจากสิ่งที่เขาตั้งใจไว้กับทีมชุดนี้ยังต้องปรับเปลี่ยนและก็แก้ไขพัฒนากันต่อครับมีข้อมูลจากปีเตอร์ฮอลออกมาด้วยว่าแหล่งข่าวก็ยืนยันกับเขานี่ครับบอกว่าในสโมสรยูไนเต็ดเนี่ยยังไม่ได้มีใครพูดถึงในทางไม่ดีเกี่ยวกับลาเมนเลยนะครับ แหล่งข่าวบอกว่าเขาเป็นคนแรกที่มาฝึกซ้อมแล้วก็เป็นคนสุดท้ายที่ออกจากสนามเขายังฝึกซ้อมใน session พิเศษเพิ่มเติมด้วยอยู่ตลอดเวลาครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมการจ่ายบอลหรือว่าส่วนอื่นๆการฝึกซ้อมแบบนี้ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรในช่วงแรกครับแต่เขายังคงทำมันอยู่แล้วก็เป็นการกำหนดทิศทางของทีมซึ่งจริงจังกับเรื่องนี้มากๆนะครับมาดูบทสัมภาษณ์ของเวนรูนี่กันบ้างครับที่พูดถึงอดีตทีม ต้นสังกัดของเขานะครับเขาบอกว่าอมริมจะเปลี่ยนสไตล์การเล่นของทีมไปเล็กน้อยในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโดยการเล่นแบบตรงไปตรงมาเนี่ยคือเน้นความชัวร์ต่างๆผู้รักษาประตูมาถึงเชโก้จ่ายบอลกันแม่นยำมากขึ้นซึ่งมันก็ได้ผลดังนั้นคุณต้องให้เครดิตกับอมริมในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้สำคัญมากและคุณก็ต้องแสดงความสม่ำเสมอหรือคงเส้นคงวาเอาไว้การชนะ 4-5 เกมติดเนี่ยถือเป็นเรื่องดีครับสำหรับอมริมเวลาจะเปลี่ยนแปลงได้ก็คือต้องมีการพิสูจน์ออกมาให้เห็นครับเขาเป็นผู้จัดการทีมหนุ่มที่เก่งมากแต่สิ่งที่เราเห็นมาจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครบอกเราแบบนั้น เขาจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อพลิกสถานการณ์ให้ได้นะครับซึ่งเกมเนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอดหวังว่าทีมและยูไนเต็ดรวมถึงทุกคนจะร่วมมือกันผ่านมันไปได้นี่เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากจริงสำหรับสโมสร มาดูเรื่องนักเตะคนอื่นๆกันบ้างนะครับโดยเฉพาะนักเตะที่อยู่ในสัญญายืมตัวครับทับซอนสปอร์เนี่ย มีความกระตือร้นอย่างมากที่จะเจรจากับยูไนเต็ดเพื่อเซ็นสัญญากับโอนาน่าเป็นการถาวรนะครับหลังจากที่สัญญายืมตัวจะสิ้นสุดลงในช่วงจบฤดูกาลนี้ซึ่งเงื่อนไขส่วนตัวไม่น่ามีปัญหาครับรายงานจากสื่อตุรกีหลายแหล่งก็ยืนยันเรื่องนี้ว่าแมนยูไนเต็ดน่าจะปล่อยโอนาน่านะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูข้อเสนอสุดท้ายเรื่อง การย้ายทีมว่าจะจบแบบไหนครับมี รายละเอียดค่าตัวเป็นอย่างไรบ้าง เช่นเดียวกับลามูสไฮลุนครับก็มีรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาว่านาโปลีเนี่ยก็มีความสุขกับฟอร์มของฮอยลุน ซึ่งเมื่อถึงเดือนมิถุนายน 2026 แล้วเนี่ยฮอยลุนก็จะย้ายไปที่นาโปลีเป็นการถาวรนะครับ นอกจากนี้โรมาโนยังพูดถึงสถานการณ์ของแรชฟอร์ดด้วยว่าเป็นไปได้สูงเลยที่แรชฟอร์ดจะเล่นให้กับบาร์ซ่าต่อไปเขามีความสุขมากที่สเปนนะครับกับสโมสรกับเพื่อนร่วมทีมใหม่รวมถึงกับผู้จัดการทีมเขาไม่ได้คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่อย่างใดและก็การกลับไปเล่นให้กับปีศาจแดงอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เกิดขึ้นนะครับมาดูข่าวเรื่องของดาวรุ่งกันบ้างครับที่ตอนนี้ทำผลงานได้ร้อนแรงมากๆนะครับสำหรับเจเจ กาเบรียลเพิ่งอายุครบ 15 ปีไปนะครับเล่นแบบอายุในทีม U18 ก็มีความคาดหวังว่าเจเจ กาเบรียลจะขึ้นชุดใหญ่ได้เร็วๆนี้ครับเขาได้รับข้อเสนอ ให้เซ็นสัญญาใหม่กับทีมนะครับซึ่งแมนยูไนเต็ดนั้นพยายามจะยื่นข้อเสนอให้เซ็นสัญญาถึง 2030 สตีเฟน เรลสันรายงานเรื่องนี้เองครับเจเจ กาเบรียลก็เล่นได้ทุกตำแหน่งในเกมรุกเลยครับเขาเล่นทั้งปีก แล้วก็เล่นตัวรุกด้านบนได้รวมถึงกองหน้าตัวเป้า ก็ผลงานร้อนแรงมากๆในทีม U18 ครับนอกจากเจเจ กาเบรียลแล้วที่ได้รับการพูดถึงแล้วก็ยกย่องจากทีมเยาวชนนะครับอีกคนก็คือจิมทเวตครับล่าสุดเพิ่งฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วก็ถูกมองว่าเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ อีกคนนึงครับเกี่ยวกับเทคนิคในการเล่นกับลูกบอลและก็การยิงมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับโดยแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่าในสโมสรก็นำเขาไป เปรียบเทียบกับเบรดี้นะครับซึ่งมีลักษณะการเล่นที่คล้ายกับกองกลางของบาร์เซโลนา มาดูเรื่องราวภายในทีมกันต่อครับที่ยังดูน่าเป็นห่วงอยู่นะครับมีรายงานจากลอรี่วิทเวลออกมาในบทความของเนลติกผมมาสรุปให้ฟังกันนะครับยูไนเต็ดได้ใช้เงินปรับปรุงแคริงตันไปประมาณ50ล้านปอนด์หรือว่าคิดเป็นเงินไทย 2,300 ล้านบาทครับ ซึ่งก็มีส่วนดีที่ทำให้ทีมชุดใหญ่นั้นได้สิ่งอำนวยความสะดวกสบายในการทำงานร่วมกันมากขึ้นเทคโนโลยีที่ทันสมัยครับพื้นที่โล่งแล้วก็ปลอดโปร่งครับมีร้านตัดผมสำหรับนักเตะห้องเล่นเกมโต๊ะพูลต่างๆส่วนของการรับประทานอาหารร่วมกันครับแต่ว่าส่วนนี้เนี่ยสโมสรยังไม่ได้ปรับปรุง พื้นที่การฝึกซ้อมของทีมเยาวชน U21 หรือ U18 ครับทำให้ตอนนี้เนี่ยพื้นที่ในการใช้งานของ U18 กับ U21 เนี่ยก็ต้องมาใช้พื้นที่ หลังอาคารหลักครับอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ชั่วคราวและก่อนหน้านี้พวกเขาเนี่ยก็เคยต้องไปใช้กับ U14 และ U12 ด้วยซึ่งเล็กเกินไปไม่ได้มีล็อกเกอร์ประจำครับรายงานจากวิเวลเนี่ยบอกว่าสภาพแวดล้อมดูไม่ค่อยดีครับห้องน้ำค่อนข้างสกปรก แล้วก็ขยะไม่ได้เก็บสนามหญ้าเนี่ยพื้นไม่เรียบครับอุปกรณ์ปล่อยทิ้งขว้างๆเคยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่ทีม U13 ของยูไนเต็ดเนี่ย ชุดแข่งไม่ครบนะครับต้องยืมเสื้อและก็กางเกงจากทีมเอเวอร์ตันคู่แข่งตอนนั้นใส่ลงสนามแนวทางการแก้ไขนั้นยูไนเต็ด กำลังจะ ดูว่าจะทำแบบใดบ้างนะมีทางเลือกอยู่ประมาณ 2-3 ทางครับอย่างแรกคืออาจจะย้ายไปใช้อาคารชั่วคราวชั้น 2 ก่อน ที่เคยเป็นฐานที่มั่นของทีมหญิงนะครับหรือว่าอยู่ติดกับสนามฝึกซ้อม แต่ตัวลักษณะอาคารเนี่ยเป็นการใช้งานแบบชั่วคราวเท่านั้นซึ่งเคยถูกพิจารณารื้อทิ้งมาแล้วเพื่อทำเป็นสนามปาเดลก่อนหน้านี้ตามคำของทีมชุดใหญ่ครับซึ่งแผนงานระยะยาวเนี่ยบอร์ดบริหารอาจจะรอการสร้างอาคารศูนย์ฝึกเยาวชนแห่งใหม่ที่ระดับเดียวกับทีมชุดใหญ่หรือว่าใกล้เคียงนะครับแต่คงต้องใช้เวลาอีกนานและงบประมาณหลายล้านปอนด์ซึ่งยังไม่เกิดขึ้นตอนนี้โดยที่การเปลี่ยนแปลงในบุคลากรของทีมนะครับสตีเฟนทอปปีอดีตผอ. อะคาเดมี่ของเบรนท์ฟอร์ดก็ย้ายเข้ามา เป็นผู้อำนวยการอะคาเดมี่คนใหม่ของทีมแล้วนะครับจะทำงานร่วมกับเจสันวิลค็อกผู้อำนวยการกีฬาและก็โอมาเบอร์ด้า CEO เพื่อพัฒนาเยาวชนของทีมให้เหมือนกับ ระบบของแมนซีและก็ลิเวอร์พูลครับมีการเปลี่ยนแปลงสตาฟหลายต่อหลายคนครับ โค้ชหัวหน้าทีมเยาวชนหรือแม้กระทั่งเจ้าที่นักวิเคราะห์เนี่ยหลายคนก็ลาออกไปหลายคนก็ถูกเชิญออกจ้างออกไปนะครับ โดยข้อมูลจากวิดเวลก็พูดถึงนักเตะเยาวชนหลายๆคนที่น่าจับตามองครับอาทิเช่นชิโดโอบีครับอายุ 17 ปีตอนนี้ยิงไป 3 ประตูใน 6 เกมกับทีมชุดสำรองนะครับเดโก้เลออนที่เพิ่งย้ายมาก็ติดทีมชุดใหญ่บางนัดแล้วแต่ยังไม่ได้ลงเล่นนะครับอยู่ที่มานั่งสำรองมาส่วนใหญ่ก็รอการเติบโตเช่นเดียวกับเชนเลซี่ จิมทเวตและก็ไทเลอร์เฟชเชอร์นะครับและก็ไคลูนี่ครับลูกของเวนรูนี่ในชุด U18 ตอนนี้เนี่ยยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ก็ต้องรอการ comeback กลับมา ส่วนข่าวดีที่ยังลุ้นได้นะครับจากรายงานของ Standard ก็บอกว่ารูเบน อมริมเนี่ยยังคงมองโลกในแง่ดีครับเกี่ยวกับการฟื้นตัวของนักเตะ2รายนะครับนั่นก็คือลิซโดมาร์ติเนซกับนุสแซมมัสลอุย ที่มีโอกาสจะ comeback กลับมาได้ในช่วงหลังพักเบรกทีมชาติครับ ฝั่งของสมอลลักเคิร์นะครับ ก็พูดล่าสุดว่าแมนยูไนเต็ดยังคาดหวังให้ลิซโดมาร์ติเนซกลับมาลงเล่นได้ในปีปฏิทินนี้ก่อนหมดปี 2025 ซึ่งก็มีความคาดหวังว่าอาจจะทันในช่วง เดือนพฤศจิกายนครับหรือว่าพักเบรกฟีฟ่าเดย์รอบสุดท้ายของปีนี้ส่วนนุสแซมมัสอุยก็ต้องรอประเมินทีหลังพักเบรกทีมชาติในหนนี้นะครับช่วงกลางเดือนตุลาคมว่าเขาจะพอมีชื่อติดสำรองได้ไหมในเกมเจอกับลิเวอร์พูลหรือยังคงต้องรอไปก่อนแต่ก็เป็น2 key man หลักครับที่ถ้าได้กลับมาทีมน่าจะผลงานกระเตื้องขึ้นแน่นอนกับความเหนียวแน่นในเกมรับแล้วก็การออกบอลขึ้นหน้ารวมถึงความชัวร์ในการเล่นนะครับแต่ถ้ายังไม่ได้2คนนี้กลับมาก็ยังมีอามัดเดียโลที่สามารถเล่นแบ็คขวาได้เช่นเดียวกับด้านหลังก็มาเตอร์ลิกอยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นดาโลต่อไปก่อนในช่วงที่รอการพัฒนาของพาทริกดอกูครับเช่นเดียวกับเมสันเมาส์มาตูคุนย่ามาอานิเมโมแล้วก็เบนจามินเชโกต้องแยกตำแหน่งกันในผู้เล่นด้านบน3คนนะครับ ขอให้นักเตะที่ไปติดทีมชาติทำผลงานให้ดีและไม่มีใครบาดเจ็บกลับมาครับลุ้นกันต่อในช่วงกลางเดือนครับถ้าไหนเพิ่งเข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจครับเราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ